สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรพามาดูหลังบ้านนะคะ มีต้นลำไยด้วยค่ะ ค่ะ แต่เป็นของคนอื่นนะคะ ของคนข้างบ้านไม่ใช่ของเรานะคะ นี่ค่ะ น่าชังน่าชังก็ตามมานะคะ ลำไยค่ะ อันนี้ก็ต้นคาโดคาโด มีต้นคาโดคาโด ค่ะ ข้างล่างก็มีหล่นนะคะ ค่ะหล่นอยู่ข้างล่างแต่เป็นของคนอื่นเราก็ไม่ต้องไปนะคะแต่มาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะต้น คาโดคาโด แล้วก็ต้นไม้ค่ะกับแก้วแล้วก็ ต้นสนนะคะ ต้นสนนี้บ้านหลังนี้ปลูกนะคะ แต่ต้นนี้บ้านหลังโน้นนะคะ ก็มาดู น้อยนานะคะ ดูต้น อ้อยค่ะ นี่อ้อยค่ะ นี่ต้นมะนาวเขานะคะ มีแต่ของเขานะคะ เพราะว่าเขาปลูกมาเต็มที่หมดตรงนี้เป็นของเขาหมดค่ะ มะนาวค่ะ วันนี้มาเดินดูต้นไม้กันนะคะมะม่วง แล้วก็ มันไม่หนาค่ะ อันนี้ที่นี้จะเป็นที่ของหลวงนะคะ แล้วก็หลังบ้านใครก็จะให้ปลูกบ้านใครบ้านมันเนี่ย แต่เขาไม่ให้เราปลูกนะคะเขาปลูกหมด แต่พี่สะใภ้มาปลูกต้นมะม่วงต้นนี้ไว้ค่ะ ก็มีแต่เขาปลูกค่ะ อ้อยค่ะ อ้อยก็เป็นของเขา เรามาถ่ายของเขานะคะ ไม่ใช่ถ่ายของเรา อันนี้เป็นต้นที่ ใบห่อบ้าจ่างนะคะ อันนี้ใบห่อบ้าจ่างค่ะ มีต้นห่อบ้าจ่าง ค่ะ อะไรลูกอาช้างก็ตาม อาช้าง ตามแม่ทำไมลูก ตามต้อยๆเลย อะไรเล่า ต้นไม้หนาเต็มเลยค่ะ หนาก็เป็นของเขานะคะ ค่ะ มาลูกมา มา ไล่ไล่ไล่ มันคือต้นนี่มะกรูดเรานะคะ มีส้มค่ะ นี่ลูกดกจังเลยส้ม ค่ะ ส้มอะไรนะ ค่ะ พรพามาดูต้นส้มนะคะ นี่ค่ะ หล่นลงไปก็มีค่ะ ลูกเริ่มแต่คงเปรี้ยวน่าดู อย่าลูก นี่ค่ะ ดกเหมือนกันค่ะเนี่ย ไอ้มีกิ้งกือด้วยนะคะ พรก็มาถ่ายให้ดูนะคะ อากาศดีข้างๆบ้านมีแต่ต้นไม้ค่ะ ขอถ่ายให้ดูนะคะ ชวนชม ชวนชมสวยค่ะต้นชวนชม ของอานะคะอาตะไคร้ เดินกลับบ้านเราค่ะ ต้นมะขามค่ะ นี่ค่ะนางกวักยายพรงามจังเลยค่ะ กวักเงินกวักทองนะคะ แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ ต้นเรียกเงินเรียกทองค่ะ ว้ายนางกวักสวยจังเลยค่ะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้ชมต้นไม้ต้นไหลไปนะคะ ชมต้นไม้ต้นไหลกันนะคะสวัสดีค่ะ